สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี หลังจากการเปิดตัวของ New Honda ADV 160 รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์แนวอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ได้เปิดตัวออกมาในอินโดนีเซียเป็นที่แรกเมื่อเร็วๆนี้ ล่าสุดก็ได้มีการปล่อยภาพของตัวรถรุ่นใหม่นำมาจอดเทียบกับ ADV 150 รุ่นเดิม โดยเป็นภาพถ่ายจากทาง robidriver.com เราลองไปดูด้วยกันเลยว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนว่าภาพรวมของรถทั้งสองรุ่นนั้นค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะในการออกแบบไฟหน้า ไฟเลี้ยวและไฟท้าย แต่หากเราจะพิจารณาลงไปในรายละเอียดทั้งหมด มันก็ยังถือว่ามีอะไรที่แตกต่างกันออกไปอยู่พอสมควร โดยอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของกระจกบังลมด้านหน้า ที่ในรุ่น New ADV 160 นั้นจะมีขนาดที่สูงกว่าแบบเห็นได้ชัด โดยสามารถปรับระดับความสูงได้ 2 ระดับด้วยกัน นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่ยังแตกต่างกันก็คือในเรื่องของหน้าจอแสดงผล ซึ่งในรุ่น New ADV 160 จะมาในรูปแบบของ Full Digital รวมไปถึงการออกแบบของ Fairing ด้านข้าง จะมีความแตกต่างกันแบบชัดเจนครับ และแน่นอนว่าในเรื่องของเครื่องยนต์ที่มาในเครื่องลูกใหม่ ระบบ SSTC ป้องกันล้อหมุนฟรีที่เพิ่มเข้ามา ก็เป็นไฮไลท์สำคัญที่ทำให้การขับขี่ New ADV 160 นั้นสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น สำหรับประเทศไทยเรานั้นคาดว่าจะมีการเปิดตัวภายในช่วงปี 2022 นี้ หากมีความคืบหน้าทางเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็ว สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี